นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เป็นเหรียญบาทนะครับ ปีพ.ศ. 2548 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญบาทเหรียญนี้นะครับ ขออนุญาตซูมกล้องนะครับ เป็นสีดำนะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับผม ซึ่งผม ลองเช็ดลองทำอะไรดูแล้วนะครับผม สีดำเนี่ยคือดำเท่ากันนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ ด้านขอบเฟืองด้วยนะครับผม ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับผม ก็ รบกวนท่านที่นะครับเชี่ยวชาญนะครับ ความรู้ด้านเหรียญนะครับ ก็ มา แนะนำด้วยนะครับผม เป็นเหรียญบาทนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2548 เป็นสีดำทั้งเหรียญเลยนะครับ ก็แปลกไปอีกแบบนะครับ ผมเห็นก็ เก็บเอาไว้นะครับผม เก็บเอาไว้นานแล้วนะครับผม ซึ่งลักษณะเหรียญก็ยังคง สีนี้มาตลอดนะครับ ส่วนอีก